เกือบ 2,600 ปีมาแล้ว 586 ปีก่อนคริสตกาล พระพุทธเจ้าประสูติ ทรงเจริญวัย ออกผนวด แสวงหาความจริงแห่งชีวิตและสังคมมนุษย์ ศึกษาค้นคว้าหาทางให้มนุษย์ไปสู่สุคติ จนได้ความจริงสอนหมู่ชนในชมพูทวีป อยู่จนครบปีที่ 80 แห่งพระชนชีพ คำสอนส่วนหนึ่งเป็นหลักปรัชญาเศรษฐศาสตร์ว่าด้วยการเลี้ยงชีวิตโดยชอบ พอเหมาะพอควร และพอเพียง อันเป็นต้นกำเนิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่กำลังเจริญงอกงามอยู่ในแผ่นดินไทยปัจจุบันนี้
เหตุผลที่ เราจำเป็นจะต้องมาพูดถึงพุทธเศรษฐศาสตร์และเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ก็เพราะว่าการพัฒนาที่ผ่านมาและเราเน้นการพัฒนาตาม แนวทางทันสมัยเนี่ยนะฮะแล้วก็ เอาทุนเป็นตัวตั้งเนี่ย มันก่อให้เกิดผลเสียตามมามากมาย ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะเพราะว่าในปี 2517 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทาน พระราชดำรัสเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเป็นครั้งแรกเนี่ย ท่านก็ได้ทรงพระราชทานบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเนี่ย คือการพัฒนาประเทศนั้นต้องทำเป็นขั้นตอน แล้วก็เพื่อให้ทุกคน มีอยู่พออยู่พอกินก่อน แล้วถึงจะพัฒนาในระดับสูงขึ้นไป แล้วถ้าหากว่าไม่ทำให้ทุกคนพออยู่พอกินเนี่ย ในที่สุดแล้วอาจจะเกิดความล้มเหลวและเกิดเป็นปัญหาภายหลังได้
ศาสตราจารย์เอิร์นส์ ฟรีดริก ชูมาเกอร์ นักเศรษฐศาสตร์ชาวเยอรมันค้นพบว่า พระพุทธเจ้าคือนักเศรษฐศาสตร์คนแรกบนโลกมนุษย์ที่สอนทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง ท่านย้ำว่าเศรษฐศาสตร์แนวพุทธ หรือพุทธเศรษฐศาสตร์นั้นมีจริงๆ จงอ่านพระไตรปิฎกเถิดจะพบความจริงนี้ในมรรคแปด การเลี้ยงชีวิตชอบเป็นหนึ่งใน8หนทางไปสู่สังคมสงบสุขบริบูรณ์ เศรษฐศาสตร์ของพระพุทธเจ้านั้น ความสุขในจิตใจกับความอุดมสมบูรณ์ทางวัตถุ ผสานผสมกลมกลืนกันได้ เทคโนโลยีสมัยใหม่สามารถมีบทบาทเสริมชีวิตเศรษฐกิจแบบที่เรียกว่าการเลี้ยงชีวิตชอบได้ ศาสตราจารย์ชูมาเกอร์ศึกษาศาสนาพุทธอย่างละเอียดลึกซึ้ง ในเชิงเปรียบเทียบกับโลกหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ว้าวุ่นไปด้วยการแสวงหาความมั่งคั่งทางวัตถุ โดยเชื่อว่าจะเป็นที่มาของความสุขทางจิตใจโดยอัตโนมัติ ประเทศทั้งหลายต่างก็คิดเอาว่าจะสามารถออกแบบวางแผนการพัฒนาเศรษฐกิจตามอย่างเศรษฐกิจสมัยใหม่ เชิญนักเศรษฐศาสตร์จากประเทศที่ว่ากันว่าเจริญแล้ว พัฒนาแล้วมาเป็นที่ปรึกษา ช่วยกำหนดสูตรการพัฒนาให้เป็นแนวนโยบายที่จะได้ปฏิบัติตาม สร้างแผนพัฒนาอันยิ่งใหญ่โอฬาร เรียกว่าแผนพัฒนา 5 ปี หรือจะเรียกชื่ออื่นใดก็สุดแล้วแต่ ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครคิดได้เลยว่าวิถีชีวิตแบบชาวพุทธนั่นเองเป็นวิชาเศรษฐศาสตร์ตามแบบของศาสนาพุทธเองได้ ทำนองเดียวกันกับที่วิถีชีวิตสมัยใหม่ซึ่งนิยมความมั่งคั่งทางวัตถุ เป็นรากฐานของวิชาเศรษฐศาสตร์สมัยใหม่ในปัจจุบัน
ในระดับของสากลหรือระหว่างประเทศในระดับโลกเนี่ย เกือบทุกๆประเทศเนี่ย เริ่มมีคนที่ตั้งข้อสงสัยแล้วว่า ถ้าจะพัฒนาตามระบบที่เรียกว่าระบบนายทุนหรือ capitalism แบบดั้งเดิมนะฮะ หรือพัฒนาตาม ทฤษฎี การพัฒนาเศรษฐกิจกระแสหลัก ที่
การค้าเสรี
การค้าเสรีโดยที่ไม่มีการแทรกแซงไม่คิดอะไรเลยเนี่ยมันเริ่มจะนำพาไปสู่ความ ไม่ดีหลายๆอย่างเช่นความไม่สมดุล ความไม่เท่าเทียมกัน สิ่งแวดล้อมที่เสียหายไม่นึกถึงลูกหลานอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ทางด้านสังคมไม่ได้ให้ความสนใจเพียงพออะไรต่างๆเหล่านี้เริ่มมี เรียกได้ว่าข้อวิพากษ์วิจารณ์ทั่วโลกแล้ว